สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นอยากจะชวนคุณผู้ชมมาสำรวจกันหน่อยว่าคุณเป็นคนบ้างานหรือไม่พร้อมวิธีในการรับมือในขณะที่ช่วงของคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาแนะนำนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราแข็งแรงสามารถต่อสู้กับโรคมะเร็งได้และทิ้งท้ายกันเช่นเคยกับความสุขและรอยยิ้มที่เกิดขึ้นได้ในสังคมไทยพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าพามาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ประกาศขยายเวลาลงทะเบียนมาตรา 23 หรือ M23 สำหรับลูกค้าสถานะ NPL ที่กู้เงินกับธนาคารมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือลูกค้าที่มีสถานะเป็น NPL ที่อยู่ระหว่างการใช้มาตรการช่วยเหลือ หรืออยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ของธนาคารที่ยังคงได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด -19 หรือสภาวะเศรษฐกิจให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องโดยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้อีก 6 เดือนหรือตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึง 30 ธันวาคม 2566 จากเดิมสิ้นสุดระยะเวลาการลงทะเบียนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ลูกค้าที่เข้าร่วม M23 สามารถเลือกรับความช่วยเหลือตามความสามารถในการผ่อนชำระได้นานสูงสุด 2 ปี สามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการพร้อมทั้งอัปโหลดเอกสารให้ธนาคารพิจารณาผ่านทางแอปพลิเคชัน GHB or Befriend ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 ธันวาคม 2566 หรือกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้ที่สาขาธนาคารทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ฉลองวันชาติฝรั่งเศสให้สุด กับรสชาติที่ปฏิเสธไม่ได้สไตล์กองทรองเชคิเย่ สนุกให้สุดกับเมนูสุด create อร่อยให้สุดกับรสชาติที่ไม่เหมือนใคร ฉลองให้สุดกับหลากหลายอาหารจานหลักและเบเกอรี่ ที่ทำให้วันพิเศษแบบนี้ยิ่งน่าจดจำมากขึ้นไปอีก ฉลองความพิเศษแบบนี้ได้ 1 ปีมีครั้งเดียว รับฟรีครัวซอง 1 ชิ้นเมื่อซื้อครบ 500 บาทตลอดเดือนกรกฎาคม พิเศษสำหรับลูกค้า True และ dtac รับส่วนลด 10%เมื่อสั่ง box set ตั้งแต่ 15 มิถุนายน ถึง 31 กรกฎาคม 2566 สั่งเลยที่กองทรองเชคิเย่ทุกสาขา และหลากหลายช่องทาง Delivery
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเช้าวันจันทร์เนี่ยอารมณ์ของคนทำงานแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไปนะคะบางคนอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหวันจันทร์แล้วหรอไม่อยากจะให้ถึงวันจันทร์เลยแต่คนที่เขามีความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการทำงานอาจจะรู้สึกดีก็เป็นได้ค่ะเพราะว่าได้มาเริ่มต้นการทำงานอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องย้ำเลยนะคะว่าถ้าเกิดเส้นแบ่งระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวแคบลงแคบลงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผลดีและก่อให้เกิดผลเสียก็เป็นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนเหมือนกันนะคะที่บ้างานจนตนเองเนี่ยมีปัญหาด้านจิตเวชดังนั้นในวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาสำรวจกันหน่อยว่าตนเองเข้าข่ายบ้างานหรือไม่พร้อมวิธีในการรับมือมาติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ
สภาพสังคมที่มีการแข่งขันสูงขึ้นส่งผลทำให้หลายคนทุ่มเททำงานแบบหามรุ่งหามค่ำจนถูกมองว่าเป็นคนบ้างานค่ะเพราะว่าทำงานอย่างต่อเนื่องถึงแม้จะไม่ใช่เวลางานไม่ว่าจะเป็นการเอางานกลับมาทำที่บ้านตอบอีเมลหลังเลิกงานหรือแม้แต่คุยเรื่องงานในวันหยุดคราวนี้ลองมาดูไปด้วยกันนะคะว่าคุณเป็นคนบ้างานจนเกินปกติหรือไม่ถ้าเกิดอธิบายในแง่ของจิตวิทยาอาการบ้างานมักจะพบได้ในคนที่มีบุคลิกสมบูรณ์แบบมีมาตรฐานการทำงานสูงเจ้าระเบียบชอบแข่งขันมีความทะเยอทะยานยึดมั่นในหลักเกณฑ์เอาจริงเอาจังหรือจิตใจจดจ่อกับการทำงานจนเกิดการแสดงออกทางพฤติกรรมในลักษณะคล้ายๆกับอาการเสพติดคล้ายอาการติดเหล้าหรือการติดยาคงจะเป็นการยากนะคะถ้าเกิดจะบอกว่าใครทำงานหนักจนเข้าขั้นบ้างานมากและเสี่ยงต่อการเป็นโรคทางจิตเวชในเบื้องต้นอาจจะลองสำรวจตัวเองแบบคร่าวๆก่อนว่าเข้าข่ายบ้างานหรือไม่ด้วยการตอบคำถามเหล่านี้ค่ะ วันๆทำแต่งานโดยไม่สนใจเรื่องสำคัญเรื่องอื่นในชีวิตตนเองเลยหรือไม่ ทำงานจนไม่สนใจเรื่องสุขภาพของตนเองหรือไม่ คนใกล้ชิดหรือคนรอบข้างบ่นว่าคุณทำงานเยอะเกินไปหรือไม่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับครอบครัวและเพื่อนแย่ลงเพราะการทำงานมากเกินไปหรือไม่ทำงานหนักมากกว่าเพื่อนร่วมงานของคุณหรือไม่เกิดความรู้สึกในแง่ลบเมื่องานไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้หรือไม่นึกถึงแต่เรื่องงานและมีความกระวนกระวายถ้าหากไม่ได้ทำงานหรือไม่ ไม่เพียงจะก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายเท่านั้นนะคะแต่ว่าการบ้างานยังอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการป่วยทางใจได้อีกต่างหากค่ะ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ได้ศึกษาถึงความสัมพันธ์ระหว่างการบ้างงานกับโรคทางจิตเวชและพบว่าคนที่บ้างงานบางส่วนมักจะมีอาการคล้ายกับโรคสมาธิสั้นย้ำคิดย้ำทำภาวะซึมเศร้าและมีอาการวิตกกังวลมากกว่ากลุ่มคนที่ไม่บ้างาน การทำงานที่ดีไม่จำเป็นต้องโหมงานหนักตลอดทั้งวันค่ะถ้าเกิดรู้ตัวว่าเป็นคนบ้างานเกินไปก็ควรต้องลองปรับทัศนคติในการทำงานและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเพื่อช่วยทำให้การทำงานและความสัมพันธ์ในด้านอื่นๆอยู่ในระดับที่สมดุลกันดังนี้ 1. จัดลำดับความสำคัญการทำงานอย่างชาญฉลาดไม่จำเป็นต้องทำงานหนักนะคะแต่ควรเป็นการทำงานที่ใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างคุ้มค่าโดยการลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของงานที่ควรทำในวันนั้นๆเนื่องจากการบริหารเวลาที่ดีจะช่วยลดเวลาในการทุ่มแรงไปอย่างเปล่าประโยชน์และได้งานที่มีประสิทธิภาพค่ะ 2. จำกัดขอบเขตการทำงานการสร้างนิสัยในการทำงานอย่างเป็นระบบจะช่วยให้การทำงานไม่เบียดเวลาส่วนตัวและมีแรงกระตุ้นในการทำงานที่ดีกว่าการทำงานจุกจิกเล็กน้อยแต่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนอกจากจะส่งผลกระทบต่อตนเองแล้วการทำงานหนักหรือการหอบงานกลับไปทำที่บ้านก็ยังส่งผลกระทบในด้านความสัมพันธ์อีกด้วยเมื่อเลิกงานแล้วก็ควรหยุดงานไว้ที่ออฟฟิศและพักผ่อนให้เต็มที่ค่ะเพื่อที่จะให้ตนเองได้มีแรงและกำลังใจที่จะทำงานในวันต่อๆไป 3. ปล่อยให้ชีวิตมีอิสระ การจมอยู่กับงานและติดต่อกับคนรอบข้างเพียงแค่ในโลกออนไลน์คงจะไม่เพียงพอนะคะ ลองออกไปกระชับความสัมพันธ์กับคนอื่นในชีวิตจริงให้มากขึ้น การออกไปท่องเที่ยวพบปะผู้คน หรือทำกิจกรรมที่ชอบในวันว่าง ก็อาจช่วยทำให้คุณมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือได้มุมมองที่หลากหลาย และอาจทำให้คุณพร้อมรับมือกับการทำงานต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณกลายเป็นคนบ้างาน ก็คือไม่รู้จักบริหารเวลาใน1วัน อย่าลืมนะคะ ใน1วันเนี่ยทุกคนจะมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ ถ้าเกิดคนอื่นมีเวลาพักผ่อน หรือมีเวลาทำกิจกรรมอื่นนอกเหนือจากการทำงานได้ คุณก็ต้องทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะมีประโยชน์ต่อการทำงาน สุขภาพ และการใช้ชีวิตของคุณในด้านต่างๆ เช่น ลดนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง ทำงานให้เสร็จตามกำหนดเวลาได้ ไม่มีงานค้างๆ และไม่ต้องทำงานล่วงเวลา มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นหลังจากที่เลิกงาน ทำให้มีเวลาทำกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด และเหนื่อยล้าจากงานได้ มีเวลานอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ จะได้ช่วยเติมพลังให้พร้อมตื่นไปทำงานในวันรุ่งขึ้น และลดปัญหาสุขภาพจากการนอนดึกหรือการนอนน้อย ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น และป้องกันการเกิดภาวะหมดไฟในการทำงานมีเวลาทำกิจกรรมกับเพื่อน คนรัก และคนในครอบครัว ช่วยลดปัญหาด้านความสัมพันธ์ได้ การบริหารเวลาเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ แต่ละคนอาจจะมีวิธีจัดสรรเวลาที่เหมาะสมกับตัวเองแตกต่างกันค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มจัดตารางชีวิตให้เป็นระเบียบ เทคนิคการบริหารเวลาอย่างง่ายๆเหล่านี้ก็อาจจะช่วยคุณได้ เริ่มจากการวางแผนและการจัดลำดับความสำคัญการจดบันทึกสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันตามลำดับความสำคัญ จะช่วยทำให้ทราบว่าต้องทำงานใดให้เสร็จก่อน โดยอาจจะมีการเขียนตารางงานที่ต้องทำและนัดหมายต่างๆเป็นรายสัปดาห์ ซึ่งควรจดไว้ใกล้ตัวจะได้ง่ายต่อการตรวจสอบ เช่น สมุดบันทึกกระดาษโน้ต โทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ตามความสะดวก การจัดลำดับความสำคัญของงาน ควรดูจากงานที่มีความสำคัญมาก และมีกำหนดส่งเร็วที่สุด จากนั้นจึงทำงานที่มีความสำคัญรองลงมา และทำงานที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนเป็นลำดับสุดท้าย กำหนดเวลาให้ตัวเองการกำหนดเวลาในการทำงานให้ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าไม่กำหนดเวลาที่แน่ชัดในการทำงานให้เสร็จ ก็มักจะทำให้เราทำงานไปเรื่อยๆจนลืมเวลา ซึ่งนอกจากงานจะไม่เสร็จตามกำหนดแล้วก็ยังทำให้เวลาพักผ่อนน้อยลงด้วย เมื่อกำหนดเวลาทำงานแล้วก็ควรต้องใช้เวลาทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อให้งานเสร็จและเลิกงานตรงเวลานั่นเองค่ะ คำนึงถึงความเหมาะสมก่อนรับงาน หลายครั้งที่การทำงานไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เพราะการตกลงทำงานโดยไม่คำนึงถึงความสามารถและความเหมาะสมก่อนรับงาน เช่นเป็นงานที่ยากเกินความสามารถ หรือไม่มีเวลาทำงานให้เสร็จตามกำหนด จึงควรถามรายละเอียดของงานทุกชิ้นก่อนทำ ถ้าหากไม่สามารถทำงานได้ ก็ควรต้องแจ้งหัวหน้างานและอธิบายเหตุผลประกอบ เพื่อไม่ให้งานดังกล่าวกระทบต่องานอื่นๆที่ต้องทำรู้ลิมิตของตัวเองและไม่กดดันตัวเองจนเกินไป การกำหนดตารางเวลาต้องคำนึงถึงความเป็นจริงที่สามารถทำได้ หากจัดสรรเวลาโดยตั้งเป้าหมายที่เกินจริง ก็อาจทำให้เครียดมากขึ้น อย่างการทำงานหนักต่อเนื่อง 6 ชั่วโมง โดยไม่มีช่วงเวลาพักเลย นอกจากนี้ก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองเมื่อทำตามแผนที่กำหนดไว้สำเร็จ เพื่อที่จะเสริมกำลังใจ และป้องกันภาวะหมดไฟในการทำงานค่ะ สุขภาพตัวเองก็สำคัญ แบ่งเวลาผ่อนคลายความเครียดระหว่างทำงาน เช่น ลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถ เดินไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน ฟังเพลง และออกไปรับประทานอาหารกลางวันในร้านที่ชอบ นอกจากนี้ก็ควรต้องดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และทำงานอดิเรกที่ชอบกับคนที่คุณรัก จะช่วยทำให้สุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรงค่ะ การบริหารเวลาจะช่วยทำให้เราใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ มือใหม่หัดบริหารเวลาอาจจะนำเทคนิคที่แนะนำข้างต้นไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง เพราะการจัดสรรเวลาไม่มีวิธีที่ตายตัวนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าหากมีปัญหาในการทำงาน ก็ควรแจ้งให้หัวหน้างานรับทราบ และถ้าหากมีความเครียดสะสมที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ก็ควรต้องปรึกษานักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์เพื่อรับคำแนะนำและรักษาต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะมีบทความชิ้นหนึ่งสรุปออกมานะคะว่าถ้าเกิดเราสามารถบริหารจัดการเวลาที่เรามีอยู่ได้เป็นอย่างดีเนี่ยนอกเหนือจากจะทำให้งานของเราสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ยังสามารถที่จะนำเวลาที่มีอยู่ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยแล้วเราก็จะมีความสุขจากเวลาว่างที่เรามีนั่นเองค่ะก็ลองนำเอาคำแนะนำที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตกันดูนะคะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า Health Secret by ดร.อรวรรณจะพาคุณผู้ชมมาติดตามนวัตกรรมในการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้มีมากขึ้นแข็งแรงขึ้นไว้ใช้ต่อสู้กับโรคมะเร็งสักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง ธนาคารออมสิน อคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับ ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บอลก็เหมือนโรงเรียนประถม คลับส่วนตัวเหมือนโรงเรียนมัธยม ทุกคนล้วนอยากเข้ามหาลัย
นายกับเพื่อนอย่าไปLA เป็นอันขาดมิฉะนั้นพวกนายต้องเกิดอุบัติเหตุ
แย่แล้ว
เมื่อสวรรค์หยิบยื่นโอกาส
ถ้าทั้งสองมิติอยู่ๆก็ลากมาตัดกัน คนจีนเรียกมันว่าเกิดใหม่ แต่พวกฝรั่งเรียกว่าจุดตัดของชีวิต
เราย้อนเวลากลับไปในวันที่ 25 ถ้าจะเปลี่ยนเหตุการณ์นี้ก่อนอื่นเราต้องไปคาสิโนก่อน 9 โมงเธอจะได้เจอฉันในวันที่ 25 และต้องไล่เขาไป
ในอุโมงค์กาลเวลาคุณเห็นอะไรเกี่ยวกับอนาคตของเรา
นำแสดงโดยเจิ้งอี้เจี้ยนและจางป๋อจือ การทับซ้อนของมิติเวลาพาไปสู่ความจริงบางอย่าง เจาะเวลาผ่าเซียน วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 20 นาฬิกาที่ True Chinese Mall True Vision ช่อง 140 และ 225
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ กับ Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เพื่อให้เราแข็งแรงจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรค ซึ่งสิ่งที่คุณหมอแนะนำนี้ เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมาแนะนำถึงนวัตกรรมที่ใช้ดูแลสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมาให้คำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนวัตกรรมที่จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน ให้ร่างกายของเราแข็งแรงจะได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งได้ ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Health Secret by ดรอรวรรณอีกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ท็อปฮิตเลยที่มีผู้คนเนี่ยสอบถามเข้ามามากมาย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพบโรคนี้เป็นอันดับแรกๆของเมืองไทยเลยนะคะ ก็คือโรคมะเร็งค่ะ โรคมะเร็งเนี่ยเราก็ จากที่ผ่านมาเนี่ยเราพบมากขึ้นเพราะมลภาวะเอ่ยความเครียดเอ่ยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยสาเหตุใหญ่ๆก็เกิดจากการที่เรามีอนุมูลอิสระมากๆทำให้การแบ่งเซลล์ซึ่งในร่างกายเรามีตลอดเวลาเนี่ยมีการแบ่งที่เพี้ยนไป ยีนมีการผิดปกติทำให้มีการแบ่งตัวไม่หยุดนะคะ จึงกลายเป็นมะเร็ง มะเร็งก็คือการที่เป็นเนื้องอกหรือว่าเซลล์เนี่ยมีการแบ่งแล้วก็ไม่หยุดจึงเกิดการกระจายได้นะคะ การรักษาเนี่ยในแนวแผนปัจจุบันก็ก้าวหน้าที่สุดตอนนี้ก็คือการใช้ targeted therapy ก็คือการใช้ พุ่งเป้าคือหาเคมีซึ่งพุ่งเป้าไปยังยีนของมะเร็งนั้นๆ เพื่อที่จะรักษาได้ตรงจุดกว่าสมัยก่อน ซึ่งเราใช้ตามสถิติ ซึ่งอาจจะบางคนมะเร็งบางชนิดอาจจะไม่ตอบสนองยาตามที่ในสถิติบอกนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในทางเสริมเองเนี่ยการแพทย์ทางเสริมก็ยังมาสามารถช่วยให้การรักษามะเร็งปัจจุบันเนี่ยได้ผลมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็จะมี อาหารเสริมพุ่งเป้าค่ะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเรามีการสามารถเก็บเลือดจากคนไข้นะคะ โดยไม่ต้องเอาที่ชิ้นเนื้อนะคะ เขาเรียกว่า liquid biopsy ก็คือเจาะเลือดผู้ป่วยเนี่ยส่งไปที่ห้องแลบซึ่งทางนี้หมอส่งไปที่เยอรมันนะคะ ทางนู้นก็จะหายีนให้ว่าผู้ป่วยจากเลือดเนี่ยมีมะเร็งไหมและเป็นมะเร็งชนิดไหน แล้วมะเร็งชนิดนั้นเนี่ย ยีนนั้นเขาก็จะมาเพาะในอาหารค่ะ สารสกัดจากอาหาร แล้วก็รายงานกลับมาว่าสารสกัดจากอาหารตัวใด ซึ่งสามารถทำให้เสริมภูมิและทำให้กำจัดมะเร็งชนิดนั้นได้แล้วอันนี้เราก็เรียกเป็น predictive supplement นะคะ ไม่ใช่แค่เขาเล่าว่าวิตามินตัวนี้ดี อาหารชนิดนี้ดีต่อมะเร็ง แต่อันนี้เป็นจากยีนของคนไข้เลย แล้วตอบได้ว่าถ้าทานอาหารประเภทนี้จะเพิ่มภูมิต้านทานให้สามารถชนะมะเร็งได้ ก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็น targeted supplement หรือ precision supplement นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ส่ง หลายเคสมากค่ะ ไปที่เยอรมันแล้วก็ได้ผลกลับมา แล้วก็จัดเป็นเรื่องให้คนไข้เนี่ยทานอาหารที่ตรงกับ ในการที่จะบำบัดมะเร็งของเขาด้วยอาหารบำบัดที่ตรงกับยีนมะเร็งตัวนั้นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ได้ผลดี อย่างที่สองที่จะมาเสริมได้ก็คือการให้วิตามินซีไฮโดสอย่างที่หมอเคยแนะนำ หมอได้ไปศึกษาเรื่องนี้กับท่าน professor ยานากิซาวะที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งท่านเป็นประธาน ของ Orthomolecular Medicine คือศาสตร์การแพทย์ เสริมซึ่ง auto แปล right ก็คือการให้สารอาหารที่ถูกต้องกับโมเลกุลของเซลล์เนี่ยเพื่อให้เกิดการบำบัดโดยไม่ต้องพึ่งยาเคมีนะคะซึ่งเขาทำงานวิจัยมามากกว่า 40 ปีแล้วก็ให้ข้อสรุปแล้วว่าวิตามินซีโดสสูงเนี่ยค่ะไม่มีอันตราย แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้เซลล์มะเร็งเนี่ย เกิดเขาเรียกว่า apoptosis เกิดการตายลงได้เพราะว่า ตัววิตามินซีเองโมเลกุลนี้จะเหมือนกับน้ำตาลมากพอเราให้โดสสูงๆเนี่ยมะเร็งทุกชนิดเนี่ยค่ะกำลังแบ่งตัวต้องการน้ำตาลใช้เป็นพลังงานในการแบ่งตัวก็จะเข้าใจผิด กินวิตามินซีแทนน้ำตาลซึ่งมันไม่ใช่น้ำตาลก็เลยขาดอาหารแล้วเซลล์มะเร็งก็ฝ่อไปเองอันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งซึ่งพบว่าวิตามินซีนอกจาก ความโมเลกุลคล้ายน้ำตาลและตัวมันเองยังเป็นตัวที่เพิ่มพลังงานให้ชีวิตทำให้คนไข้กลับมาฟื้นฟูสดชื่นขึ้นและวิตามินซีเองเป็นตัวที่ช่วยเสริมให้ NK เซลล์คือเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราที่เป็นผู้พิชิตกินเซลล์มะเร็งเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ด้วยค่ะซึ่งไม่มีอันตรายใดๆเลยสำหรับวิตามินซีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ให้โดสสูงก็ต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์ที่จะดูความเหมาะสมด้วยนะคะนอกจากนี้มีอะไรที่เสริมได้อีกนะคะเท่าที่ตอนนี้ในโลกของการแพทย์ทางเสริมเนี่ยก็มีการใช้ NK cell คือเอาเจาะเลือดคนไข้เพื่อสกัดเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า NK cell natural killer cell เนี่ยมาเพาะเหมือนเราเพาะเซลล์อะค่ะเพาะ เหมือนเราเพาะสเต็มเซลล์แบบนี้นะคะเพาะให้จำนวนมากๆเลยแล้วโดยที่มีความสำคัญคือเพาะในน้ำยาเลี้ยงซึ่งทำให้เซลล์แข็งแรงกว่าเดิม แล้วก็ทำให้เซลล์เก่งกว่าเดิมแล้วกลับมาฉีดให้คนไข้ก็พบว่าสามารถทำให้ มะเร็งเนี่ยฝ่อตัวลงได้โดยในหลายๆรายคือพึ่งยาเคมีน้อยลงหรือรายที่ดื้อต่อยาเคมีแล้วเนี่ยก็ยังได้ผลจากการใช้ NK cell ของเขาเองไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการทำวัคซีนค่ะวัคซีนโดยผลิตเอาวัคซีนเนี่ยสร้างให้เป็นวัคซีนโดยเอา ยีนค่ะเอาตัวมะเร็งเนี่ยมากระตุ้นแอนติบอดีในร่างกายนะคะ เพราะว่า ภูมิคุ้มกันของเราในการกำจัดมะเร็งมี2ภูมิภูมิแรกคือเซลล์คือตัว NK เซลล์ภูมิที่2คือแอนติบอดีซึ่งสร้างจากเซลล์เม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งของเรา ตัวแอนติบอดีเนี่ยค่ะก็จะมาล้อมตัวมะเร็งไว้แล้วทำให้ NK เซลล์เนี่ยสามารถมากำจัดตัวมะเร็งได้ พุ่งเป้าอย่างชัดเจนขึ้นเพราะนั้นก็ทำให้การรักษาเนี่ยเป็นไปด้วย ได้ผลนะคะอย่างมีสมรรถภาพดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือการเสริมนอกจากที่เราต้องทำตัวเองให้ดีด้วยนะคะเพื่อให้อนุมูลอิสระในร่างกายเราลดลงเช่นคิดบวกนะคะ อย่าเป็นคนเครียดอย่ากังวลจะทำให้อนุมูลอิสระเยอะแล้วก็ทานอาหารงดเว้นปิ้งย่างทอดนะคะแล้วก็ทานผักผลไม้เยอะๆเพราะพวกนี้มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะพร้อมกับทานวิตามินเสริมด้วยสิ่งเหล่านี้จะเป็นทางเสริมซึ่งช่วยทำให้ การแพทย์แบบแผนเนี่ยได้ผลมากขึ้นในการบำบัดมะเร็งแล้วทำให้อาการแพ้ยาเคมีลดลงแล้วก็หายเร็วขึ้นในบางรายซึ่งหมดหวังแล้วนะคะ ทางการให้เคมีบำบัดฉายแสงใดๆมาแล้วเนี่ยหลายๆท่านกลับมาใช้วิธีนี้กลับมาหายถาวรก็มีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสิ้นหวังค่ะทุกสิ่งทุกอย่างยังมีทางแก้ไขทั้งทางตรงและทางอ้อมที่สามารถมาช่วยเสริมกันให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็กลับมาแข็งแรงได้ดังเดิมค่ะ ดร.รวรรณนะคะ The Miracle of Holistic Healing อัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวมค่ะสวัสดีค่ะ
นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบแนวทางส่งเสริมการนำเอทานอลเข้าไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นนอกเหนือจากการเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพและการผลิตสุราตามที่กระทรวงการคลังเสนอซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG อันจะเป็นการสร้างระบบนิเวศเพื่อกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชนและสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสำหรับผู้ผลิตเอทานอลในประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรองรับเป้าหมายการเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีพุทธศักราช 2593 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีพุทธศักราช 2608 กระทรวงการคลังจึงกำหนดแนวทางในการส่งเสริมการนำเอทานอลไปใช้ในอุตสาหกรรมพลาสติกชีวภาพซึ่งจะทำให้เกิดการผลิตเม็ดพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศรวมถึงลดการใช้ปิโตรเคมีจากเชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตเม็ดพลาสติก นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตกล่าวว่ากรมสรรพสามิตและกรมศุลกากรพร้อมดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังโดยจะสนับสนุนให้นำเอทานอลไปผลิตพลาสติกชีวภาพได้และกำหนดให้ผู้ใช้เอทานอลต้องใช้เอทานอลที่ผลิตในประเทศเป็นลำดับแรกในเบื้องต้นคาดว่าจะมีความต้องการใช้เอทานอลประมาณ 450 ล้านลิตรต่อปี ซึ่งแนวทางการส่งเสริมเอทานอลชีวภาพในครั้งนี้จะเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรและผู้ผลิตเอทานอลในการลงทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพของเอทานอลในประเทศไทยรวมถึงเป็นการเพิ่มตลาดใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านการใช้เอทานอลในภาคการขนส่งจากนโยบายสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ทั้งนี้ที่ผ่านมาประเทศไทยมีการผลิตเอทานอลจากวัตถุดิบปิโตรเลียมประมาณ 5 ล้านต่อปีเพื่อใช้ในประเทศและการส่งออกหากเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นเอทานอลที่มาจากพืชเช่นอ้อยหรือมันสำปะหลังซึ่งเป็นวัตถุดิบชีวภาพจะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เป็นจำนวนมากโดยกระบวนการปลูกพืชเพื่อนำมาผลิตเอทานอลและนำไปใช้ในการผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพเป็นกระบวนการผลิตที่มีคาร์บอนฟุตปรินท์ต่ำสามารถดูดซับก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ 15 ล้านตันต่อปี นอกจากนี้ในการผลิตพลาสติกชีวภาพ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไม่จำเป็นต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเครื่องจักร จึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศบนเวทีโลก และถ้าหากประเทศไทยสามารถปรับกระบวนการผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพได้ทั้งหมด 5 ล้านตัน จะช่วยสนับสนุนความต้องการเอทานอลมากกว่า 10,000 ล้านลิตรต่อปีทำให้เกษตรกรและผู้ผลิตมีความมั่นใจในการลงทุนพัฒนาคุณภาพเอทานอลในประเทศให้มีมาตรฐานในระดับสากล ส่งเสริมและสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับบรรดาผู้ประกอบการ ซึ่งส่งผลดีในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้ก็ถือเป็นการตอบสนองต่อฉันทามติสากล ในการลดการปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศ และส่งเสริมโมเดลเศรษฐกิจ BCG อย่างแท้จริง
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ